สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอชุดดับบนและล่างชุดดับบนและล่างชุดดับตรงๆนะครับชุดดับตรงๆนะครับเดี๋ยวอธิบายแป๊บหนึ่งนะครับ80เป็นชุดดับตรงนะครับถ้าอยากซื้อ80ให้ซื้อ08อันนี้ถ้า08มันจะเป็นเลขเด่นนะครับนะหรือว่าจะเป็น91ดับแต่เด่นก็จะเป็น19นะครับเนี่ย02จะดับแต่20จะเด่นนะครับอันนี้ผมจะนำเสนอในส่วนของชุดดับตรงๆนะครับในส่วนของสถิติตั้งต้น17มกราคม64นะครับมาดูกันเลยนะครับว่า มันจะมีการหลุดงวดไหนนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายจะอธิบายนะครับช่วงท้ายจะอธิบายนะครับในส่วนของ แนวทางนะครับ ว่าความน่าจะเป็นนะครับผมนะครับ17มกราคม64นะครับดับอยู่นะ1กุมภาพันธ์64ดับอยู่16กุมภาพันธ์64ดับอยู่นะครับ1มีนา64ดับอยู่นะครับและก็16มีนาดับอยู่นะครับผม1เมษาดับอยู่16เมษาดับอยู่นะครับ2พฤษภาดับอยู่นะครับ16พฤษภาดับอยู่นะครับ16พฤษภานะครับ แล้วก็ มิถุนายนนะครับพฤษภามิถุนายนนะครับ ดับอยู่นะครับนะ16มิถุนาดับอยู่ กรกฎาดับอยู่นะครับตรงนี้วันที่16กรกฎาดับอยู่แล้วก็1สิงหานะครับ1สิงหา มาดู16สิงหาครับผม16สิงหาก็ดับอยู่นะครับผมนะ16สิงหาวันที่1กันยาดับอยู่นะครับ วันที่16กันยาดับอยู่นะครับวันที่1ตุลาดับอยู่16ตุลาดับอยู่และก็1พฤศจิกายน64ดับอยู่นะครับ แล้วก็มาดูวันที่16พฤศจิกานะครับ16พฤศจิกาอันนี้ดับอยู่ นะครับ ตัวที่หลุดนะครับหลุดครั้งแรกนะครับหลุดครั้งแรกนะครับวันที่1ธันวา64นะครับหลุด58นะครับหลุด58เข้าที่บนนะครับตรงนี้คือหลุดนะครับหลุดครั้งแรกนะครับ16ธันวาดับอยู่นะครับเนี่ย ตัวนี้เลขดับ0 7 1 8 2 9 3 0 4 1 5 2 6 3 7 4 8 5 9 6อันนี้คือตัวที่ออก35แล้วก็83นะครับตรงนี้ดับนะครับเป็นตัวเลขที่ไม่มานะครับและก็วันที่30นะครับ30ก็ดับอยู่นะครับมันออก068นะครับ2ตัวบนก็จะเป็น68นะครับตรงนี้ไม่มี68นะครับตรงนี้เป็นเลขดับนะครับแล้วก็36ตรงนี้ก็เป็นเลขดับนะครับไม่มา36นะครับอันนี้ดับอยู่แล้วก็วันที่17นะครับ17ล่าสุดเลยนะครับหลุดนะครับ ตัวหลุดเลยนะครับหลุดนะครับสำหรับชุดที่1นะครับชุดที่1หลุด2ครั้งนะครับก็คือหลุดปี ปี 64 นะครับมาล่าสุดก็ปี 65 เปิดศักราชมาหลุดเลยนะครับเบื้องต้นนะครับหลุดนะครับวันที่ 17 มกรานะครับ 17 มกราหลุดนะครับหลุดตัวนี้นี่ 92 นี่ นะครับสรุปแล้วชุดที่ 1 หลุด 2 ครั้งนะครับ2ครั้งตั้งแต่วันที่ 17 มกราถึงวันที่17 มกราคม64 จนถึงวันที่ 17 มกราคม65 นะครับหลุด 2 ครั้งนะครับสูตรชุดที่ 1 มาดูวันที่ 1 กุมภานะครับ 1 กุมภาเราจะได้เลขดับเป็นเลขเบิ้ลนะครับสำหรับ ชุดที่ 1 เราได้เลขเบิ้ลนะครับเป็นเลขดับฉะนั้นเลขเบิ้ล นะครับ เป็นแนวทางนะครับผมเลขเบิ้ลไม่มีงวดนี้นะครับไม่มางวดนี้ก็คือ ไม่มีก็คือไม่มานะครับอย่างเช่น 88 ไม่มา 99 ไม่มา 00 ไม่มา 11 ไม่มา 22 ไม่มา 33 ไม่มา 44 ไม่มา 55 ไม่มา 66 ไม่มา 77 ไม่มานะครับชุดดับ บนและล่างนะครับเลขเบิ้ลไม่มานะครับทั้งบนและล่างสำหรับคลิปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ